สวัสดีค่ะ แรงบันดาลใจถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นแล้วไทย พี บี เอส จึงให้ความสำคัญกับการสร้างแรงบันดาลใจผ่านหน้าจอโทรทัศน์มาโดยตลอดค่ะ แม้ว่ารายการของไทย พี บี เอส อย่างรายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจจะลาจอไปแล้วนะคะแต่ไทย พี บี เอส ก็ยังได้รับความคิดเห็นจากคุณผู้ชมที่ยังประทับใจรายการนี้อยู่ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นความคิดเห็นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรายการให้ลุกขึ้นมาปั่นจักรยานค่ะ และในวันนี้รายการเปิดบ้านไทย พี บี เอส ได้เดินทางมาที่มหาวิทยาลัย Khon Kaen เพื่อมาพูดคุยกับแฟนรายการ Human Ride อีกคนหนึ่ง นั่นก็คือคุณออส อุดมชัย สุพรรณวงศ์ที่ส่งอีเมลมาเล่าให้เราฟังว่า จากการรับชมรายการ Human Ride ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ชวนเพื่อนๆ บุคลากรในมหาวิทยาลัย Khon Kaen ออกมาปั่นจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นการปั่นเพื่อสุขภาพ ปั่นเป็นงานอดิเรก หรือการหามิตรภาพใหม่ๆ บนเส้นทางจักรยานค่ะ
จริงเหรอ
อ่า
เฮ้ยเอาคันนั้นเอาคันนั้น
เราจะปั่นออกไปสักหน่อยนึงแล้วก็ไปติดต่อเส้นทาง
ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณออสถึงมุมมองที่มีต่อรายการ Human Ride พร้อมกับไปติดตามบรรยากาศการปั่นจักรยานของคุณออสและเพื่อนๆ ภายในมหาวิทยาลัย Khon Kaen กันค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังหาหาต้นแบบของการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างที่เป็นทางเลือกให้กับคนมหาวิทยาลัย ให้เขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายสร้างสุขภาพด้วยตัวเอง เป็นทางเลือกที่เป็นความเต็มใจนะครับจนกระทั่งมีเพื่อนในเครือข่ายชมรมจักรยานของจังหวัด Khon Kaen ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากบอกว่า คุณลองดูรายการโทรทัศน์รายการนี้สิพอดูรายการนี้ ก็คลิกเลยฮะบอกว่าโอ้เขามีมุมการนำเสนอที่ใช่เพราะว่าเขาพยายามที่จะสร้าง แรงบันดาลใจให้คนที่กำลังหารูปแบบหรืออะไรเนี่ยได้เห็นความหลากหลาย ถ้าเราบอกว่าการปั่นจักรยานนี้ จะช่วยโลกร้อนได้หรือช่วยลดพลังงานได้เนี่ย ผมว่าเป้าหมายบางทีพอมันไกลมากมันทำให้เราท้ออะ เราบอกง่ายๆว่าเราสนุกกับมันเรามีรู้สึกว่าเราปั่นแล้วแขนขาเราดีขึ้นมันเกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้ให้คนในวัยอย่างเราๆเนี่ย มีทางเลือกในการใช้จักรยาน
จากการชักชวนเพื่อนๆมาปั่นจักรยาน คุณออสเล่าให้เราฟังว่าช่วงแรกๆต้องค่อยๆเพิ่มระยะทางทีละนิด เพื่อให้เพื่อนๆปรับตัวได้ โดยที่ไม่เหนื่อยจนเกินไป ทำให้ในขณะนี้เพื่อนๆบางคนสามารถปั่นจักรยานระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรได้สบายๆเลยค่ะ แถมยังมีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับไก่ก็แซงเปล่า
ทีแรกเริ่มจากแกเอาจักรยานของแกที่บ้านมาให้ปั่น พอปั่นแล้วติดใจ เออ ปั่นวันแรกได้สิบกิโล ดีใจมากไม่คิดว่าจะตัวเองจะทำได้ แล้วมันสนุก แล้วมันได้กำลัง มีความรู้สึกว่าเราปั่นได้วันละสิบห้ากิโลนี่ชิวๆเลยนะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่เรายังสู้ได้ แล้วก็เราสามารถไปนั่งชิวๆหลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วด้วย
ก่อนหน้านี้พี่จะเดินนะคะออกกำลังกายโดยการเดินเสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งอุบัติเหตุเล็กน้อยคือมันจะมีเนินขวางถนนแล้วพี่สะดุดนิดนึงแล้วทำให้เข่าบวมเสร็จแล้วหมอก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแล้วก็ให้ลดน้ำหนักก็เลยเริ่มมองหาจักรยานพอไปหาหมอนักกายภาพบำบัดทุกอาทิตย์เหมือนเดิมน้องเขาจับกล้ามเนื้อตรงเหนือเข่าเนี่ยเขาบอกว่าพี่กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าปั่นไปยาวหกอาทิตย์มันน่าจะดีขึ้น
โครงการที่ผมทำเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Cad-Ride จักรยานทุกคันเนี่ยจะไม่ต้องใช้ระบบยืมคืนนะครับ ทุกคันจะหันหน้าออกพร้อมใช้ จะมีเครื่องหมายบอกว่า ready to bike วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดมีเพื่อนมา มีแขกมาเยือน อยากปั่นก็ปั่นไป อันนี้คือวิธีคิดง่ายๆ แล้วจากเดิมที่ผมทำผมหวังว่าจะทำเป็นงานวิจัยเล็กๆ ในการศึกษาสุขภาวะของคนประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คนในกอง คราวนี้ทำไปทำมามันเริ่มขยายผลจักรยานก็ไม่พอ เพราะว่าบางคนก็พาลูกมานะฮะพาลูกมาพาเพื่อนมาเพื่อให้เพื่อให้ได้ใช้ได้ลองกิจกรรมเหล่านี้ เขาเพียงแค่ออกไปปั่น เราก็มีความสุขอะ